ข่าวรอบปีเราจะขาดข่าวสุขภาพไปไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ต่อมาขออนุญาตรายงานข่าวสุขภาพนะคะ กับการอนุมัติวัคซีนป้องกันเชื้อ อาร์ เอส วี ครั้งแรกของโลก
อืม อาร์เอส
อัน
วี มันคืออะไรครับ?
มันคือไวรัสชนิดหนึ่งค่ะ มีชื่อเต็มว่า Respiratory
อ๋อ อือฮึ
Syncytial Virus ก็คือเป็น
อืม
เป็นสาเหตุที่ทำให้มีการติดเชื้อในทางเดินหายใจ
อืม เป็นเชื้อที่เข้าไปทำลายระบบทางเดินหายใจใช่ไหมครับ?
ที่ อืม ก็คือ อ่า ในประเทศไทยก็อาจจะได้ยินกันว่าแบบ เอ้ย เด็กเล็กอายุต่ำกว่าสาม
อ๋ออา
ปีที่แบบกลัวลูกเด็กเล็กแดงจะติด อาร์เอสวี
ครับ
จะได้ยินกันบ่อยๆ อะไรอย่างนี้
อืม ๆ
จริงๆก็คือมันติดได้กับทุกคนนั่นแหละ อืม ในผู้ใหญ่ก็ติดได้
อืม ครับ
อืม
เหมือนเวลาเราไปเจอ ส อะไรนะ สมาคมแม่ ๆ เนี่ยเนาะ เขาก็จะถาม "ลูกเธอเป็นยัง?"
อา ใช่
อ๋อ มันคือโรคนี้เองนะครับ ก็คือติดกันในเด็ก
ใช่ๆ ก็สามารถติดผ่านสารคัดหลั่งต่างๆในร่างกายได้ เช่นแบบน้ำมูกน้ำลายที่มาจากละอองฝอยจากการจามการไออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือพูดง่าย ๆ ว่าอะไรที่มันเป็นสารคัดหลั่ง หรือว่าเป็นของเหลวที่มันออกมาจากระบบทางเดินหายใจอะเนาะ ใน
อืม
ในจมูกหรือในปาก ปากเราก็จะเป็นหนึ่งในระบบทางเดินหายใจด้วยนะครับ เวลาเราอุดจมูกเราก็หายใจด้วยปากได้ใช่ไหม
อาใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยมันออกมาจากปากเองไม่ว่าน้ำลงน้ำลาย ไอจาม อ่า น้ำมงน้ำมูก อะไรพวกนี้ พวกนี้ติดได้หมดเลย
อา ใช่ แล้วทีนี้ข่าวนี้เขาก็เลยบอกว่า อย.สหรัฐ หรือว่าคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา หรือว่า เอฟ ดี เอ เนี่ย เขาได้อนุมัติวัคซีนที่ชื่อว่า อาร์ เอ็กซ์ วี
อืม
เป็นตัวแรกของโลกที่ป้องกันเชื้อไวรัสตัวนี้
อืมครับ
อืม
ชื่อดีเนาะ อาร์ เอส วี
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำมาทดลองกับเด็กเล็กที่แบบ สอง ขวบ หนึ่งขวบ
อ้าว
อะไรอย่างงี้นะคะ
เหรอครับอา
คือเขาทำมาเพื่อทดลองกับคนอายุผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เพราะในประเทศที่เขาทดลองเนี่ย เขาบอกว่าผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย เสียชีวิตจากเชื้อไวรัสตัวเนี้ย หกพัน รายต่อปี
อืม เยอะนะครับ
ก็ ใช่ เขาก็เลยทดลองกับผู้สูงอายุก่อน
อืม
แต่เขาก็บอกนะคะว่าในเด็กเล็กอ่ะ เขาก็พบเหมือนกัน
อืม
ซึ่งวัคซีนดังกล่าวก็ผลิตโดยบริษัท จี เอส เค
อืม ครับ น่าสนใจครับ คือ คืออันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ทำให้ เขาเรียกว่า ลดความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัสตัวนี้ได้นะครับ
อืม
ก็เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าบ้านเรามีหรือยังไม่แน่ใจอันนี้
อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาก็รายงานว่ามันยังมีอาการข้างเคียงอยู่นะคะ
อืม
ว่าแบบการได้วัคซีนตัวนี้ไปก็อาจจะต้องศึกษาดูแลติดตามผลข้างเคียงอย่างใกล้ชิด
ครับเพราะว่าจริง
อืม
ๆ จริง ๆ แล้วเขาก็ยังทำในผู้สูงอายุนะ เพราะฉะนั้นในสมาคมแม่
อืม
ๆ ก็อย่าเพิ่งวางใจนะครับก็
ใช่เพราะว่าเด็กเล็กเนี่ย
ก็ยังคงต้องดูแลกันต่อไป
เด็กเล็กเป็นอะไร ถ้า ถ้าติดแล้วน้องเขาพูดไม่ได้อย่างเงี้ย เขาก็อาจจะแบบ
อืม
บอกเราไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรอืม
ใช่
ค่ะมาต่อกันกับข่าวเรียกได้ว่าเป็นข่าว อ่า เกี่ยวกับเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพแห่งปีกับการสร้างตัวอ่อนมนุษย์สังเคราะห์ ซึ่งสร้างขึ้นมาจากสเต็มเซลล์
อืม
มัน มันน่าสนใจตรงที่ว่าแบบเราสามารถสังเคราะห์ตัวอ่อนมนุษย์ได้ด้วยเหรอ อืมเพราะว่าหลายๆข่าวที่เคยอ่านมาเกี่ยวกับการทดลองเนี่ย
อืม
เขาจะไม่ค่อยทดลองกับมนุษย์ เพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของจริยธรรมในการทำวิจัยด้วยอะไรอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ
ครับ ครับ
แต่อันนี้คือสามารถสังเคราะห์จากสเต็มเซลล์ได้
อืม คือจริง ๆ จริง ๆ จะบอกว่าใน ในทางทฤษฎีเนี่ย
อืม
มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ที่จะทำให้สเต็มเซลล์เนี่ยสร้างให้เกิดเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิต อะไรเงี้ย มัน มันนี้ ในทางทฤษฎีมันเป็นไปได้ แต่ข่าวนี้ก็คือมันทำแล้ว
อืม
เขาทำแล้ว ก็คือทำให้ตัว เอ่อ เซลล์เนี่ย เซลล์ที่เป็นสเต็มเซลล์เนี่ย สามารถที่จะพัฒนาตัวเองจนเป็นลักษณะของ ลักษณะคล้ายกับตัวอ่อนในระยะแรกสุดของพัฒนาการของมนุษย์
ซึ่ง ซึ่งระยะที่เขาทดลองเนี่ย เขาก็ระบุไว้ว่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ วัน หรือว่า สอง สัปดาห์ให้หลังจากการที่สเปิร์มเนี่ยปฏิสนธิกับไข่
อืม
อืม เพราะว่าระยะเนี้ยตัวอ่อนเนี่ยจะเริ่มมีพัฒนาและพัฒนาเป็นระบบร่างกาย
ครับ
ระบบสมอง ระบบประสาท หรือว่าหัวใจ เขาก็จะศึกษาระยะในช่วงนี้ว่าความผิดปกติที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นยังไงได้บ้าง หรือว่าจะแท้งได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือถ้าเกิดว่าเห็นก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าทำการ ถ้าไม่รักษาก็อาจจะทำการที่จะไปทำอะไรสักอย่างกับเซลล์ขนาดเล็กตรงนั้นน่ะ ในระยะเริ่มแรกของชีวิตเนี่ย
อืม
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าปล่อยทิ้งไว้นานจนแก้ไขไม่ได้ หรือว่าทำให้เกิดการสูญเสียอะไรขึ้นมาเกิดขึ้น อะไรเงี้ยนะครับ
อืม ๆ ๆ
ตัวนี้สำคัญ
ค่ะ แต่ว่าในข่าวเขา เขาก็ระบุชัดเจนนะคะว่าจะไม่มี จะไม่มีการฝังตัวอ่อนสังเคราะห์ที่เขาสังเคราะห์ได้เนี่ยเข้าไปในครรภ์ของแม่ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอย่างแน่นอน
อืมแน่นอนครับใช่ <chuckles> ไม่น่า ไม่น่า ยัง ยังไม่น่าจะทำได้ตอนนี้ หมาย หมายถึงว่าใน ในเรื่องกฎหมายด้วยนะครับ
อือ ๆ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าสิ่งที่มันได้จากการที่ทำ ทำแบบนี้นะ การศึกษาแบบเนี้ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆของตัวอ่อนที่ ที่เขา ที่เขาดู ดูลักษณะของการ อ่า เขาเรียกแบ่งตัวหรือการ อ่า สังเคราะห์อะไรขึ้นมาใน ในใน
อือ ๆ
ในส่วนนั้นเนี่ย มันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง หมายถึงว่าให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในตัวอ่อนระยะเนี้ยที่มันเกิดขึ้นมา เพราะว่าการที่จะดึงตัวอ่อนออกมาจาก จากการปฏิสนธิในร่างกายเอามาเพื่อศึกษาจริงๆเนี่ยมันทำ
ก็ก็ ก็ก็ไม่ได้
ทำ ทำไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ
<chuckles>
ใช่ไหมครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สร้างขึ้นมาแล้วศึกษาเนี่ยมันก็เป็นวิธีหนึ่งแหละที่ทำให้เขาสามารถที่จะขยายความรู้ขึ้นมาได้ง่ายขึ้น
อา
แล้วมันก็จะทำให้ค้นหาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความผิดปกติได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช่ อารมณ์เหมือนว่าเป็น เป็นการดูเป็นเบื้องต้นว่าจะผิดพลาดยังไง จะไม่ผิดพลาดยังไง คือดูกระบวนการการฟอร์มตัวของตัวอ่อนเสียก่อน
เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็จะเป็นก้าวสำคัญเนาะสำหรับการที่เราจะได้เรียกศึกษากลไกของการเติบโตหรือการสร้างเป็นตัวอ่อนสร้างเป็นตัวมนุษย์ขึ้นมานะครับ
อืม
โอเคเลย อันนี้เป็น เป็นข่าว เป็นข่าวสำคัญของปีที่ผ่านมาด้วย
อืม
นะ
หลังจากที่เราพูดเรื่องราวข่าววิทยาศาสตร์รอบโลกไปแล้วนะคะพี่ตุ๊ก สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือข่าววิทยาศาสตร์ในประเทศไทยที่อยากจะให้คุณผู้ฟังในช่องเราในแฟนคลับเราเนี่ยได้ฟังกันเนาะ
อืม ครับ
ขอเริ่มที่ข่าวดีของวงการสัตว์ป่าไทยกันบ้างกับการที่เราได้ลูกพญาแร้งตัวใหม่
ครับ
ต้องบอกกันว่าสำคัญยังไงลูกพญาแร้งเพราะว่า
อืม อืมพญาแร้งนะฮะ
พญาแร้งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพญาแร้งในประเทศไทยเนี่ยเข้าขั้นที่เรียกได้ว่าใกล้สูญพันธุ์แล้ว เพราะว่าหายไปจากประเทศไทยตั้งแต่ปีเขาเรียกว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่แร้งทั้งฝูงเนี่ยได้ตายไป อืม
อืม ก็
ที่
จะเขาเรียกประชากรแร้งชุดใหญ่
อืม
ตายไปช่วงนั้นนะฮะ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ตอนนั้นก็เป็นเรื่องราวข่าวดังอยู่พอสมควร
อืม ครับ
ทีนี้เขาก็เลยมีโครงการที่ชื่อว่าโครงการฟื้นฟูประชากรพญาแร้งในถิ่นอาศัยของประเทศไทยขึ้นมา เพื่อที่จะฟื้นฟูเหล่าพญาแร้งเนี่ยให้เจริญเติบโตแล้วก็เพิ่มประชากรขึ้นมาได้ในในประเทศไทย
สามสิบ ปีเนาะ รวมๆสามสิบปีเนาะอ่า
สามสิบสองปี
สามสิบ กว่าปีนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะฟื้นคืนประชากรแร้งขึ้นมาได้อย่างน้อยตอนนี้ก็ หนึ่ง สอง ตัวเนาะ ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งค่ะตัวหนึ่ง
นะฮะ
ก็ตัวแรกชื่อว่าเฉิดเฉลา เป็นแร้งเพศเมียที่เป็นลูกของแม่นุ้ยกับพ่อแจ็ค
อืม <chuckles>
ซึ่งก็วางไข่ออกมาตั้งแต่เดือนมกราต้นปีหกหก และในทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เอาช่วยเอาไข่เนี่ยไปเข้าตู้ฟักเพื่อให้มีโอกาสรอดมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ฟักออกมาเป็นลูกแร้งเมื่อวันที่แปดมีนาหกหก ตอนนี้ก็อายุกี่เดือนแล้วเนี่ย
อืม
โตแล้วนะเนี่ย
ก็ปีนะ เกือบปีสิ
เกือบปีแล้วค่ะ
สิบ สิบ เดือนได้
อืมอืม
ประมาณเกือบเกือบสิบเดือนแล้ว
ใช
นะครับชื่อเพราะฮะ
่
เฉิดเฉลา
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เรียก เรียกได้ว่าเป็นลูก ลูกพญาแร้งตัวแรกที่ ที่ฟื้นฟูได้
อืม ครับ ที่ที่เราเขาเรียกว่าเพาะพันธุ์ได้
อืม และทีนี้ข่าวดีต่อมาเรื่องพญาแร้งเมื่อไม่กี่วันมานี้เองค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็มีแร้งอีกคู่นึง
อืม
พญาแร้งอีกคู่นึงค่ะ ชื่อว่ามิ่งกับป๊อก มิ่งเนี่ยเป็นเพศเมีย ป๊อกเนี่ยเป็นเพศผู้ ก็ได้วางไข่ตามธรรมชาติออกมาได้สำเร็จที่ห้วยขาแข้ง แต่ว่าไข่เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าไข่จะมีเชื้อที่จะฟักเป็นลูกพญาแร้งได้หรือเปล่า แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
กี่เดือนนะ ประมาณ สาม เดือนเนาะ
อืม
ประมาณ สาม เดือนนี่ธันวาพฤศจิกา ธันวามกรากุมภา ไม่เกินมีนาแหละครับ ก็น่าจะได้ ได้ ได้ยินข่าว อาจจะได้ยินข่าวดีเนาะ
อืมอืมอืม
ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยวทางทีมข่าวเราจะพยายามติดตามเรื่องนี้มานำเสนอทุกท่านอีกทีนะครับ
เรื่องพญาแร้งนี้ต้องบอกก่อนว่าได้ติดตามอย่างจริงจัง เพราะว่าเป็น
ใช่
เอฟ ซี ของเขาเรียกว่านะส่วนของพญาแร้งมาดูว่าแบบ
อืมของพญาแร้ง <chuckles>
เอ้ย ตัวนี้โตแล้ว ตัวนี้มีแผงคอแล้ว ตัวนี้บินได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะก็ดูอยู่ตลอด อืม
คือจะ จะบอกงี้ครับว่าจริงๆแล้วพญาแร้งเนี่ยก็เป็นดัชนีวัดอะไรหลายๆอย่างเนาะ ทั้งเรื่องของความสมบูรณ์ เรื่องของความ คือ คือแร้งเนี่ยเป็น เป็นเขาเรียกสัตว์สูงมากใน ในห่วงโซ่เนอะ เป็นตัวคอย คอยกินซาก เป็นตัวคอยทำให้เขาเรียกว่า balance สมดุลในระบบนิเวศอย่างดี
อืม อืม
แล้วก็มันหายไปนะ จริงๆแล้วบ้าน บ้านเราเนี่ยมีแร้งอยู่ สามสี่ ชนิด ห้า ชนิดนะเนาะ
อืม
ที่ ที่เป็นแร้งประจำถิ่นจริงๆก็เขาบอกมีพญาแร้งนะ มีแร้งเทาหลังขาว แล้วก็แร้งสีน้ำตาล
อืม
เจ้าตัวที่เพาะพันธุ์ขึ้นมาได้ใหม่เนี่ยเป็นพญาแร้งนะครับ
ใช่ก็เป็นแร้งประจำถิ่น
อืม ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แร้งสีน้ำตาลหิมาลัย หรือแร้งดำหิมาลัยที่นานๆเราจะเห็นอพยพมาทีไม่ได้เห็นนานแล้วเหมือนกันนะครับ
อืม ๆ ๆ ก็จะ อ อพยพผ่านมา แล้วก็ค่อยอพยพออกไปตามช่วงเวลาที่พอเหมาะพอควรของเขา
ฮะ
อืม
อยากให้ออกอีกเยอะๆ หมายถึงว่าไข่
แต่ว่าต้องลุ้นนะ เพราะว่าแร้งเนี่ยเขาวางไข่ครั้งละใบ
<laughs> ครั้งละใบ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนไก่ไง ไก่ก็ออกไข่ทีละใบเนาะ
อืม แต่ว่าความถี่เนี่ยต้องไปดูอีกทีว่า หนึ่ง ใบเนี่ยเขาใช้เวลานานเท่าไร
อืม
อืม
เขาก็ยังไม่ออกไข่ซ้ำ
ใช่ค่ะ
อืม อืม ฮะ โอเค เอาใจช่วยครับ
มาดูสัตว์ดึกดำบรรพ์ในประเทศไทยกันบ้างนะคะพี่ตุ๊กกับการเจอฟอสซิลของไดโนเสาร์ตัวใหม่
ครับ อืม ครับ
นับเป็นตัวที่ สิบสาม ของประเทศไทยค่ะ อันนี้พบจากแหล่งซากดึกดำบรรพ์ภูน้อยจากจังหวัดกาฬสินธุ์
อืม ฮะ
ชื่อว่า อันนี้เขาตั้งชื่อว่า มินิโมเคอร์เซอร์ ภูน้อยเอนซิส ก็คือเจอที่ภูน้อยก็เลยกลายเป็นภูน้อยเอนซิสนั่นเอง
ครับ อืม
อันนี้เป็นผลงานจากศูนย์วิจัยและการศึกษาบรรพชีวินวิทยามหาวิทยาลัยมหาสารคามร่วมกับพิพิธภัณฑ์สิรินธรแล้วก็ศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์แห่งชาติประเทศฝรั่งเศส ก็จะเป็นข่าวข่าวดังอยู่ช่วงหนึ่งในวงการบรรพชีวินหรือว่าวงวงการธรณีวิทยาหรือว่าแม้แต่วงการวิทยาศาสตร์เนี่ยจะได้ยินอย่างแน่นอนว่าไทยเรามีไดโนเสาร์ตัวใหม่ตัวที่ สิบสาม แล้วนะ แล้วก็เป็นไดโนเสาร์จิ๋วด้วย ซึ่งมีขนาดลำตัว อันนี้ อันนี้ที่เขาเจอนะ หกสิบ เซน แต่เขาบอกว่าถ้าโตเต็มวัยอาจจะใหญ่ถึง สอง เมตร แต่ยังถือว่าจิ๋วสำหรับไดโนเสาร์อยู่
อืม
อืม ซึ่ง
จิ๋ว
จิ๋ว
<chuckles> จิ๋วเลย
ใช่ค่ะเพราะอาจจะตัวใหญ่กว่าคนที่ตัวสูงๆสักนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าไอ้เจ้ามินิโมเคอร์เซอร์เนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มของไดโนเสาร์ประเภท นีออนิทิเชียน เริ่มแรกเริ่ม หรือว่าเป็นกลุ่มไดโนเสาร์กินพืชที่สะโพกคล้ายๆนกขนาดเล็ก อืม
อืม เคยเห็นตอนที่เขาแถลงข่าวด้วย
ใช่ที่
เอาเอา เขาเรียกว่า ไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นของจริงหรือแบบจำลองมาให้ดู
อืม
รูปสะโพก สะโพกของตัวเนี้ย เขาบอกว่ามันเหมือน มันเหมือนของพวกนกใช่ไหม
ใช่ๆ
อ่าเหมือนของพวกนกฮะ ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าตัวเนี้ยจะเป็นตระกูล นีออนิทิเซียน ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ในภูมิภาคของเราแล้วกัน
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ใช่เนาะ
อืม
ในภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ตัวนี้จะเก่าแก่ เก่าแก่มาก
อืมอืมอืม
นะ แล้วก็เป็นตัวหลักฐานสำคัญที่พูดถึงเรื่องที่ทำให้เราอะต่อจิ๊กซอว์เรื่องของวิวัฒนาการได้ด้วยนะครับ ว่ามันเป็น อ่า มีวิวัฒนาการเรื่องของการเติบโตเรื่องของอะไรพวกนี้อยู่ในคาบเขาเรียกพื้นที่บริเวณตรงนี้นะฮะ
อืม ก็อาจจะไป เชื่อมกับพื้นที่อื่นๆทั่วโลกเพื่อที่จะประกอบจิ๊กซอว์แต่ละอันน่ะให้เป็นรูปภาพผืนใหญ่เพื่อที่จะไขปริศนาอะไรหลายๆอย่างที่นักวิทยาศาสตร์หรือว่านักบรรพชีวินวิทยาเองเนี่ยยังไม่รู้
ครับ อันนี้ อันนี้เป็นข่าวที่พวกเราเลือกกันมา
อืม
นะครับ เพราะว่ามันมีความน่าสนใจตรงที่ อันดับแรกมันเป็นตัวใหม่ที่เราพบในบ้านเรานะเป็นตัวที่
ใช่
สิบสาม แล้วก็แถมยังเก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคเราด้วย
แล้วก็ยังเป็น เขาเรียกได้ว่าเป็นฟอสซิลที่
สมบูรณ์
สมบูรณ์ เพราะว่าเขาบอกว่าโครงกระดูกเนี่ยเรียงต่อกันเกือบจะทั้งตัวเลย
ใช่
ไม่ต้องไปหาแบบมาประกอบกันจากที่มันกระจัดกระจายอยู่พื้นที่รอบๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าแค่ หกสิบ เซนไง
ใช่อาจจะ
คงไม่กระจายไปไหนกัน
คงไม่กระจายไปไหนมาก เออประมาณนั้นค่ะ
<chuckles> ครับ ครับอืม
ก็ถือว่าเป็นข่าวข่าวทางบรรพชีวินที่สำคัญมากๆมากๆเลยแหละของประเทศไทยข่าวหนึ่งก็เลยหยิบมา
อืม ครับ อืมโอเคครับ
อืม จากไดโนเสาร์มินิโมเคอร์เซอร์พูนอยเอนซิสนะคะมาที่สัตว์ที่เป็นปัจจุบันกันค่ะพี่ตุ๊ก
ครับ
กับบึ้ง
อืม บึ้ง
ใช่ ชื่อว่าบึ้งประกายสายฟ้าที่ก็ค่อนข้างโด่งดังพอสมควรในประมาณสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมาไม่นานนี่แหละ
อืม อืม
ก็เจอที่ป่าชายเลนของประเทศไทย แถวแถวพัทลุงอืม
ชื่อเพราะมากนะครับ บึ้งประกายสายฟ้า แหม ชื่อเพราะครับ ชื่อเพราะดี
เพราะว่าเขาเอาลักษณะพิเศษของเจ้าบึ้งตัวเนี้ยมาตั้งชื่อ คือ คือบึ้งตัวเนี้ยมันเวลามันมีแสงมาตกกระทบที่ส่วนขาหน้าหรือว่าช่วงหน้าของเขาเนี่ยมันจะมีการเหลือบของสีโทน
อืม ครับ ครับ อาๆอะฮะ
สีทางโทนสีม่วง สีฟ้าสีน้ำเงินอะไรอย่างงี้
ครับ
ก็เลยกลายเป็นชื่อนี้ แล้วก็
เหมือนโลหะเลย
ใช่
อืม
ก็เลยเป็นชนิดใหม่ของโลกด้วย เพราะว่าไม่เคยพบเจอบึ้งที่มีลักษณะแบบนี้มาก่อน
จริง ๆ แล้วบึ้งก็คือกลุ่ม เอาพูดง่าย ๆ นะ เหมือนแมงมุมอะ ใช่ไหมครับ แต่ตัวจะท้วม ๆ หน่อย
แมงมุมทารันทูล่า
อา เป็นพวกนั้นน่ะครับ
อ่า
เป็นพวก Tarantula นะครับ
อืม
ที่อันเนี้ยลักษณะพิเศษของเขาก็คือมัน มันอยู่ในป่าเนาะตัวเนี้ย มันจะอยู่ใน ในโพรงไม้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ซึ่งจะบอกงี้ครับว่า ถ้าใครสนใจเรื่องนี้จริง ๆ นะครับ หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดตามในช่องยูทูบของ
ใช่
รายการอะไรนะเล่าเข้ม
เล่าเข้มอ่ะ
ๆ ครับ
ก็คือช่องนี้แหละค่ะ แต่ว่าเป็นรายการเล่าเข้มๆ
ครับ
ถ้าใครสนใจจริงๆ
อา
คือจะมีทีมนักวิจัยเนี่ยมานั่งพูดคุยกัน
ใช่
ในรายการเลย ก็คือมาตัวเป็นๆเลยกับพิธีกรรายการของเรา ซึ่ง
ครับ
ถ้าใครดูคลิปนี้จบเดี๋ยวจะแปะคลิป อ่า บึ้งประกายสายฟ้าที่เราได้สัมภาษณ์นักวิจัยไว้ด้วย
อาเดี๋ยวเดี๋ยวแปะไว้แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อ ข้อมูลเรื่องนี้ก็ เอ่อ เราเผยแพร่ทางนิตยสารด้วยเช่นกันนะของเดือน
ใช่
เดือนเดือนเนี้ยเดือน
ค่ะ เดือนธันวาคมค่ะ
ใช่นะครับ
อืม
จะบอกงี้ครับว่าการค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ๆเนี่ย มันเหมือนกับการค้นพบอะไรที่มันมีคุณค่าพอสมควร
อืม
โดยเฉพาะการค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ที่อยู่ในป่าเขตร้อนอย่างบ้านเรา เพราะว่าป่าเขตร้อนคือป่าที่ถูกทำลาย กำลังถูกทำลายมากที่สุดในโลกนะ แล้วการค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่เนี่ยมันหมายความว่าความหลากหลายทางชีวภาพมันยังคงอุดมสมบูรณ์ แล้วมันก็เป็นเหมือนกับสัญญาณที่จะบอกเหล่านักธรรมชาติวิทยาหรือนักวิทยาศาสตร์หรือทุกๆคนเนี่ยว่าโลกใบนี้ยังมีอะไรให้เราค้นหาเจออีกเยอะมาก
อืม อืม
นะครับ ไม่ใช่แค่บึ้ง จริงๆแล้ว เอ่อ ถ้าเรามองกันดีๆเนี่ยมันยังมีสิ่งมีชีวิตอีกเยอะมากในป่าเขตร้อนที่รอให้เราค้นพบเป็นชนิดใหม่ๆเนี่ย ถึงแม้เราจะได้ข้อมูลว่าเอ้ยมันมีการสูญพันธุ์ไปนะ แต่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีข่าวของการค้นพบชนิดใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม ข่าวสุดท้ายค่ะ กับเรื่องที่ โอ้ เรียกได้ว่าโด่งดังในประเทศไทย <chuckles>
เนาะไม่พูดไม่ได้ <chuckles> เป็นข่าวเป็นข่าวที่เราต้องเลือกมาพูด เป็นข่าวสุดท้ายนะครับ
กับข่าวที่บอกว่ามีการหลุดหาย อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ รั่วไหลของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด
อ่าฮะ
ที่โรงไฟฟ้าพลังไอน้ำในนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรี อันนี้เชื่อได้ว่าเป็นใครก็ได้ยินข่าวนี้เช่นกัน
ฮะ เป็นข่าวดังในช่วงช่วงกี่เดือนนะ
ดังมาก
สี่สี่เออ
มีนาประมาณมีนาพี่
หลายเดือนมาแล้วนะ เป็นช่วงที่เขาเรียกกระแสเรื่องของรังสีดังมากๆนะครับ
อืมอืม อืม
แล้วก็มีนักข่าวมีหน่วยงานราชการเข้ามาเกี่ยวข้องกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ กับกรณีกับการทำข่าวเรื่องนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นข่าวที่เป็นกระแสในสังคมพอสมควร
มันเกิดจากการที่แท่งเหล็กแท่งหนึ่งที่มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดอัตราการไหลไว้ดักจับฝุ่นขี้เถ้าที่ปล่อยมาจากโรงไฟฟ้าเนี่ยใช้วัดแล้วแต่แต่ในนั้นน่ะมันมีปริมาณของกัมมันตรังสีอยู่คือ
อืม อ่า ก็คือเขาใช้ เขาใช้รังสีตัวนี้แหละเป็นตัวช่วยเหมือนกับเป็นตัววัด
เป็นตัวดีเทคตัวฝุ่นที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจำกัดปริมาณฝุ่นไม่ให้เยอะเกินไปในการผลิตไฟฟ้า
ครับ
อืม
ครับ
ซึ่งตัวนี้มันหายไป
มันหายไป <chuckles>
แท่งเหล็กอันนั้นที่มันมีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดมันหายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา
อะฮะ อืม ก็จริงๆพอหายไปสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเขาก็พยายามสืบค้นหากันว่ามันหายไปไหน
ใช่ อืม
อ่า หน่วยงานราชการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเหมือนกัน ก็คือเขา
อืม อืม
เขาก็ไปพยายามที่จะตามเอาเครื่องมือเนาะไปดีเทคในที่ต่างๆนะ แล้วก็พบว่า เอ่อ มันเจอ เจอร่องรอยอยู่ที่เหมือนกับโรงงานหลอมเหล็กใช่ไหมครับ
เขาก็สืบเสาะกันไปจนพบว่าเนี่ยแหละค่ะ ไปอยู่ที่โรงงานหลอมเหล็ก แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยกลัวว่า
อืม
ถ้ามันหลอมไปแล้ว แล้วปริมาณกัมมันตรังสีเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่า
ใช่ครับ
อืม
ซึ่ง ซึ่งจริงๆตอนที่ เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยข่าวก็มากันเยอะแยะไปหมดเลย พอ พอคนเริ่ม เขาเรียกว่าให้ความสนใจอ่ะ
อืม
ก็เริ่มมีข่าวออกมาเยอะ แล้วมีคำถามตั้งคำถามออกมาเยอะมากนะครับ กลายเป็นประเด็น ว่าหน่วยงานภาครัฐทำอะไรอยู่บ้าง หรือว่า เอ่อใครเป็นคนที่จะเอาอันเนี้ยออกไป
อือ ๆ ๆ
ออกไปได้ยังไงหรืออะไรเงี้ย
มันหายไปได้ยังไง ปล่อยไปยังไง
ใช่ไหมครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันก็ตามมาด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะ
อืม
รวมถึง เอ่อ สิ่งที่ประชาชนก็ถามกันว่า เออ แล้วมันอันตรายไหม
อืม
ใช่ไหมครับ ประเด็น ประเด็นสำคัญก็คือว่าที่ประชาชนอยากรู้คือมันอันตรายไหม
แล้วช่วงนั้นก็คือมี Fake News ปล่อยออกไปมากมาย แบบมากมายว่าแบบในรัศมีจุด
ใช่ ใช่
ๆ ๆ กิโลเมตรนี้นะ มันจะมีอันตรายไปถึงตรงนั้น ซึ่งนั้นเห็นน่ะ เขาแชร์ใน Twitter หรือว่าแพลตฟอร์ม X เนี่ยกันเยอะมาก แต่สุดท้ายสิ่งนั้นก็คือข่าวปลอม
อืมครับ
อืม
ในช่วงทุกครั้งที่มันเกิดกระแสอะไรพวกนี้ขึ้นมาครับท่านผู้ฟัง อ่า มันก็จะมีทั้งข่าวที่เชื่อถือได้ แล้วก็เชื่อถือ เอ่อ ไม่ควรเชื่อถืออะนะครับ
อืม
แล้วก็ เอ่อ จริง ๆ มันต้องติดตามด้วยความ เขาเรียกมีวิจารณญาณด้วย
มีวิจารณญาณ
เพราะว่าหลายครั้งหลายหนที่เราก็เห็นว่าข่าวที่ได้รับความสนใจเยอะ ๆ กลายเป็นข่าวปลอมขึ้นมาก็มีนะ
อือๆๆ อือ ๆ ๆ
ซึ่งอันเนี้ยเราเองเราก็ เราก็ เขาเรียกว่า เราก็ลำบาก ใจเหมือนกัน ที่จะตามข่าวไหนเหมือนกัน
อืม
เราเองก็เกิดปัญหาเหมือนกันว่า เออ เนี่ยข้อมูลต่าง ๆ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราก็พยายามรวบรวมเรียบเรียงมาให้ดีที่สุดอะ
อืม
แน่นอนที่สุดแล้วก็เผยแพร่นะครับ เรา เราก็อาจจะต้องใช้เวลา เพราะว่าเรื่อง
อืม
เรื่องพวกนี้มันก็จะมีวิธีการรับมือในเรื่องของข่าวพวกนี้อยู่ตลอดเวลาครับว่า เออ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น สิ่งที่ควรจะต้องฟังคือจากใคร หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ซึ่ง
อืม
ที่ผ่านมาก็มีหน่วยงานราชการออกมาแถลงข่าวอยู่ประจำเลยนะ ตลอด คือ คืออย่างต่อเนื่องดีกว่า ออกมาแถลงข่าวอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะฮะ
สุดท้ายแล้วข่าวบทสรุปของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ย
ครับ
นักวิทยาศาสตร์จากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ก็คือสายตรงเลย
อืม
เขาก็ออกมาบอกว่า เออ มันถูกหลอมเป็นฝุ่นแล้วแหละ แต่ว่ามีการปนเปื้อนของสารกัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ย ระดับต่ำก็คืออยู่ไป อยู่ในปริมาณประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครซีเวิร์ตต่อ หนึ่ง ชั่วโมงในหนึ่งเตา
อืม
อืม
ครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วมันน้อยมาก มันน้อยจริง ๆ
ใช่ แล้วก็ในรัศมี สาม กิโลเมตร ก็น้อยไปอีก ก็คืออยู่ในระ ในระดับที่ธรรมชาติทั่วไปอ่ะมีอยู่แล้ว
อืม
อืม ทีนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาว่า แล้วกัมมันตรังสีเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะปลอดภัยต่อร่างกายมนุษย์
มี อืม ๆ ครับ
ก็ข้อมูลจากหนังสือของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ย เขาก็บอกว่า หนึ่ง ปีเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยควรได้รับไม่เกิน หนึ่ง มิลลิซีเวิร์ต ซึ่งมันก็ มันก็ถือว่ามากกว่าปริมาณที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย ที่ปล่อยที่มาจากฝุ่นอ่าใช่
อืมที่เขาออกมาชี้แจงครับ
แล้วก็เลนตา แล้วก็อวัยวะสืบพันธุ์ไขกระดูกเนี่ย ไม่ควรเกิน สิบห้า มิลลิซีเวิร์ตต่อปี
ครับ
แล้วก็ผิวหนังไทรอยด์มือแขนขา ก็คือไม่ควรเกิน ห้าสิบ มิลลิซีเวิร์ตต่อปี
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
อืม
ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น และมันไม่ควรเกิดขึ้น
อืม ใช่ ๆ ๆ
นะครับ โอเค นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ที่เราพยายามเลือกมานะครับว่า เอ่อ มันมีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้างในรอบปีที่ผ่านมาที่มันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่น่ารู้ หมายถึงว่าเราจะพยายามเลือกประเด็นที่มันอยู่ในความสนใจด้วย แล้วก็มี Impact ด้วยนะครับ
ใช่
ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับสำนักข่าวอื่นๆนะครับเราเลือก
อืม
เราเลือกมาเนี่ยนะฮะ แต่ก็จะมีหลายๆอันที่เห็น อ่า หลายๆสำนักข่าวก็เสนอใกล้เคียงกันนะครับ ก็ท่านผู้ฟังเห็นข่าวไหนที่อยากที่คิดว่าเออเนี่ยเป็นข่าววิทยาศาสตร์ที่ท่านประทับใจในรอบปีที่ผ่านมาก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าคอมเมนต์ไว้ใต้ใต้
ค่ะ
ใต้ช่องเราได้นะครับเพื่อที่จะแชร์ด้วยกัน
หรือ หรือว่าเราหลุดข่าวไหนไปที่แบบ อุ๊ยควรจะเป็นข่าวรอบปี
ใช่
แต่ว่าเราลืมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบอย่างแน่นอนแล้วก็
ใช่ใช่
สุดท้ายนี้ก็คือการรู้ข่าววิทยาศาสตร์เนี่ยทำให้เรารู้เท่าทันสังคมด้วย รู้เท่าทันความเป็นจริงในปัจจุบันว่าเราควรจะปรับประพฤติตัวยังไงในโลกใบนี้ อะไรอย่างนี้
ใช่
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็จบไปละสำหรับข่าวฮอตข่าวฮิตข่าววิทย์รอบโลก
รอบ รอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็
ครับ
เรามาดูกันต่อว่าในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะมีอะไรมาทำให้เราว้าว ทำให้เราแปลกประหลาดใจ หรือว่าทำให้เราตื่นเต้นกับข่าววิทยาศาสตร์บ้าง ก็รอติดตามกันในปีหน้านะคะ
อืม
สำหรับปีนี้เดี๋ยวนัทกับพี่ตุ๊กต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ครับผม สวัสดีครับ พบกันใหม่ปีมะโรงครับผม